นะพ่ออย่ามาแกล้งนับสิบเก้า
แม่กับลูก บังคับกัน
เจ็บเจ็บนับยี
สระผม
่สิบ ยังไม่เสร็จเลย
เช็ด หัวใส่เสื้อผ้า
ยังไม่เสร็จเลยผมยังเปียกอยู่เลย ไม่ ว้า ยังไม่เสร็จเลยไหนดูพ่อที่สวยยังยังไม่สวยเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็ยังไม่แห้ง อืม โอ้ย
สู้กันทุกรูปแบบ
พอแล
ใช้ทุก้กลยุทธ์วิทยายุทธ
ว เฮ้ย เฮ้ยเนาะ จะมาหม่ำเหรอง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอน เฮ้ย ก้านบัว ไปไหนไปไหนน้ำตาไหลเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ มัมอะไรอ่ะ มัมนมนู่นเนี่ยไปเอานมมามัมนู่นน่ะไป เว้ย สงบศึกหมดแล้วเหนื่อยแล้ว เสร็จแล้วไปไหนอีกอะ เอาอะไรอีก เอาอะไร